สวัสดีครับมื้อนี้พวกผมไก่นกเขาใหญ่นะครับ สวัสดีตอนเย็นๆอีกเช่นเคย นี่จับนก <coughs> ขึ้นมาจากกรงร่วมครับ ขึ้นมาช่ำไว้ขึ้นมาขัดขึ้นกรงครับ ไม่เบิ้งลักษณะนก ลักษณะนกที่เลี้ยงง่ายเนาะ นี่ครับ ผมจับขึ้นมาเลยครับนี่ บดินครับนกตัวนี้ มาตามดิน ปันนกเก่าครับนี่ นี่ครับ นี่จะเลยแต้มที่25มีโชคนะครับก่อนที่เอาลงกรงผสมเนาะ ได้บ้างได้เนาะ จะเลยสายดูครับตัวนี้ ตีนกตอนตุ๊บตับตุ๊บตับเลยแต้มเร็วมีโชคเนาะ นี่ครับ เบิ่งครับ นี่ครับ ลักษณะนกสวยครับ นี่ลักษณะนก ขัดจับขึ้นมาเนาะ ไม่เบิ่งครับลักษณะนกตัวเลี้ยงง่ายก็ง่ายครับ นี่ครับการขัดนกของผมเนาะ นี่ครับดินอยู่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งน้ำอีกตัวหนึ่งเนาะ นี่เอาอีกตัวหนึ่งไม่เบิ่งน้ำครับ การขัดนก ลักษณะนกที่เลี้ยงง่ายเนาะ นี่ครับจากประสบการณ์ผม ขันเป็นลักษณะนี้ข้าวเดียวขึ้นครับ แบบตัวนี้ครับ ตัวนี้เลยคาล่มครับตัวนี้ เบิ่งลักษณะครับ นี่ตัวนี้ ตื่นแมวตื่นแมว นี่ครับนี่ตัวหนึ่งครับ ลักษณะนกที่เลี้ยงขึ้นเร็ว ตัวนี้ คู่เดียวเลยครับ หยุด ตื่นแมว แมวเรียนสากกิ ไปนั่งคุณเนาะยินดีๆโอ้ยเรื่องหวย นี่นะครับ นี่ ลักษณะนกตัวนี้คาร่มครับ เรียกมีขัดมีหนุนครับตัวนี้ ตัวนี้เลยแต้มที่23บักมีโชคเนาะ นี่ครับ ใส่ไปโดนเลยครับนี่เป็นเดือนนะครับในกรงนี่หางมาหาครับนี่ ลักษณะนก ที่เลี้ยงกันง่ายครับ นี่ตัวหนึ่งครับ ลักษณะคือกันนะ นี่ครับ ลักษณะนก นี่ครับงามครับนี่ ตัวนี้คู่แล้วครับขันแล้วครับกุกเดียวครับ ตัวนี้ค่าร่มเย็นจะบอกเลยครับ นี่ครับนกใหม่ครับ ลักษณะนกที่เลี้ยงขึ้นเร็วนะครับมันจะเป็นแบบนี้ครับ ตัวนี้เขาตำราบอกครับนี่ ตัวนี้เป็นนก ขาสั้นๆนะขาใหญ่ๆครับ ใจได้ครับตัวนี้ตีนกตอปูเป้าบ้าเลยครับนี่ ขัดขึ้นมาจากกรงร่วม ว่านนี่เนาะ เบิ่งครับ บดินมายังครับ นกอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ งามครับนก ตัวนี้ก็งามครับ นี่ครับลักษณะนก ตัวนี้กุกเดียว ตัวนี้ก็น่าจะกุกเดียวก็ครับ บกุกเดียวกับสองกุกแล้วครับนี่ เสียงทำกันนี่ครับสองตัวนี้ เสียงหน่อยไปกลางแล้วครับ นี่แต้มที่25ของมีโชคแล้ว ส่วนตัวนี้แต้มที่23ครับ ตัวนี้ตัวไม้ครับค่าล่มครับ ตัวนี้นกตัวไม้ครับ จัดจับค่าล่มตัวนี้ ส่วนตัวนี้ว่าแมนตัวไม้เนาะ มันชิงลงก่อน เหมือนไปนั่มบัก เสียงไงครับบักนี้ชิงลงก่อนเนาะครับ6 นาทีว่าลงเหมือนกันบักนี้ หายใจครับ ได้บรูว่าจะกุกเนาะครับ มีค่าลมหรือบ่มีกับบ่รู้กันเนาะครับลงมาคู่เอาตีเอาตีเอาตีลงตัว แต่ว่าเอามาเลี้ยงช้ำขึ้นกรง เป็นนก สันๆหัวใหญ่ครับ ขาใหญ่แล้วครับ นี่ครับลักษณะมันครับ สูตรการคัดนกผมก็ หาโตใจดีครับอันดับแรก เอาไปฟังเสียงมันครับว่าเขามักบ่ ผมคนมักเสียงนกเสียงหน่อยอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ อันนกปลาผมมักนกเสียงหน่อยนะครับนี่เสียงหน่อยไปกลางกำลังพอดีเลย แล้วก็ ฟังคารมมันนะครับในป่าครับว่ามันขันแบบไหนแล้วแต่ว่าตัวนี้ เบิ่งเอาลักษณะเพิ่นๆนี่ดิ นกประมาณนี้แหละครับ เอาขึ้นกรงแล้วบ่ดินปานใดเนาะครับเป็นนกเชื่องๆ อันนกมันสิขุนเร็ว บ่หาแต่เห็นยังมากมายครับนี่ เบิ่งจากตัวนี้ครับนี่ตัวนี้อยู่เป็นเดือนนะครับอยู่ในกรงรุ่น นี่ครับ คันตัวใดจับกรงแล้วดิ้นปุ๊บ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 ตลอด ขึ้นยากครับแบบมัน นกลักษณะนี้คราวเดียวขึ้นครับ สูตรบ่มีหยังมากมายหรอกครับสำหรับผม ตัวใดมันเลี้ยงแล้วมันบ่ดิ้นตัวนั้นแหละครับ <laughs> เอาครับคลิปนี้ก็ดีมาก อัปเดตให้เบิ่งเนาะคัดขึ้นกรงครับนกเฉลยครับ นกช่ำครับปีหน้า ไม่จะเรียนพะเนียดครับ ชุดนี้ เป็นต่อแท้ผมว่า นี่ตัวนี้คือครับ หมอเลยตัวนี้ เอาครับ ตัวนี้เฉลยแต้มที่25เด้อนี่มันได้พอเดือนไว้นี่มันได้พอเดือน นกมันได้พอเดือนนะครับนี่ เหมือนเอามาปล่อยใส่กรงร่วมไล่คู่มู นี่ใจมันได้เรียบ ไล่คู่ไล่ตีมูในกรงร่วมเนอะ ตัวนี้ นี่ครับ เดี๋ยวมันคันเลย ท้ายอัปเดตให้เบิ้งครับ แต่ว่าตัวนี้ผมได้ยินเสียงขันแล้ว เมื่อได้ยินคู่แล้วครับ คู่เดียวกากาครับ ข้าวเดียวขึ้นครับนกแบบนี้ นกลักษณะนิ่งๆเชื่องๆแบบนี้ครับ เอาครับคลิปนี้ก็ขอลาไปเท่านี้นะครับกันมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ ให้นกเขาใหญ่ครับผมขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ